ถ้าทำไม่ได้อย่างที่พูดเนี่ยนะ แบบเนี้ยฉันไม่แต่งงานด้วยหรอก
ผู้หญิงหน้าเงินแบบนั้นน่ะปล่อยเขาไปเถอะ
คุณผู้หญิงครับ ผมขอนั่งด้วยได้ไหมครับ ผมต้องขอโทษทีนะครับ ถ้าเราสองคนไม่ได้คิดเหมือนกัน
ถึงแล้วใช่ไหมอะตัวเอง
ถึงแล้ว งั้น เดี๋ยวเขานับหนึ่งถึงสามแล้วเขาจะเปิดตาตัวเองอะนะ
เอาดิ เขาตื่นเต้นจะแย่แล้วเนี่ย
มา หนึ่ง สอง สาม
อะไรเนี่ยเกฟ นี่รอเขาเล่นอยู่หรือเปล่าอะ
เขาไม่ได้เล่นตลกเลยนะตัวเอง ก็นี่รถ กับบ้านที่ตัวเองอยากได้ไม่ใช่หรอ เป็นไงตัวเองชอบไหม
ชอบบ้าชอบบออะไรกันล่ะ นี่มัน บ้านผีสิงกับรถเศษเหล็กชัดๆเลยอะ แล้วไหนอะที่เคยสัญญาไว้
ตัวเอง แต่งงานกับเขานะ
ก็ได้ แต่ก่อนที่จะแต่งงานเนี่ยเขาขออะไรอย่างสิ เขาขอบ้านหนึ่งหลัง แล้วก็ รถหนึ่งคัน แต่ทุกอย่างอะต้องเป็นชื่อเขาคนเดียวเท่านั้นนะ เออ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่ง ตัวเองอะต้องหาเงินให้เขาใช้เดือนละสองหมื่นบาทขึ้นไปเท่านั้นนะ เพราะว่าถ้าแต่งงานกันไปแล้วเนี่ย เขาไม่มีรายได้ ตัวเองอะต้องดูแลเขาให้ดีที่สุด
โห ตัวเอง แค่เขาขอตัวเองแต่งงานอ่ะ เขาต้องทำทั้งหมดที่ตัวเองพูดเลยเหรอ
เอ้า ก็ใช่ไง ถ้าทำไม่ได้เนี่ยนะ ก็ไม่ต้องพูดถึงเรื่องแต่งงานอีก ก็อยู่กันไปแบบนี้ต่อไปนั่นแหละ
เออ ก็ได้ตัวเอง งั้น เดี๋ยวเขาจะหาให้ได้อย่างที่ตัวเองขอทั้งหมดเลยนะ
อืม ถ้าทำไม่ได้อย่างที่พูดเนี่ยนะ แบบเนี้ยฉันไม่แต่งงานด้วยหรอก
นี่ ที่ผ่านมาตัวเองเคยรักเขาบ้างไหมอะ หรือว่า หวังแค่เรื่องเงินกับผลประโยชน์จากเขาอะ
ก็เออดิ ถ้าใช่อ่ะ แล้วจะทำไม ไม่มีผู้หญิงคนไหนในโลกหรอกนะ ที่อยากจะมีสามีจนๆ ไม่เอาไหน แล้วก็ห่วยแตกแบบแกอ่ะ
นี่แสดงว่าตัวเองไม่รักเขาจริงๆแล้วใช่ไหมอ่ะ
จะว่าอย่างนั้นก็ได้ ถามหน่อยเหอะความลงความรักอะไรเนี่ย มันกินเข้าไปได้ไหม ผู้ชายกระจอกกระจอกแบบเนี้ยนะ ฉันว่าเราเลิกกันเถอะ
อืม เอาอย่างนั้นก็ได้ งั้นเราขอให้ตัวเองเจอคนที่ดีกว่าเรานะ
เออมันแน่นอนอยู่แล้วผู้ชายดีๆรวยๆอ่ะรอฉันอยู่อีกเยอะแยะ ฉันไม่สนใจกันหรอก
มวยสมัยนี้ จะชนะก็ชนะง่ายๆ
เฮ้ย
เอาเก็ต ไปไงมาไงถึงได้มาโผล่บ้านเราได้เนี่ย
ก็เราผ่านมาแถวนี้น่ะก็เลยแวะเข้ามาหาแกหน่อย
อืมได้ข่าวว่าพาเบียร์ไปดูบ้านใหม่ไม่ใช่เหรอ เป็นไงบ้างอะเฮ้ย ทำไมทำหน้าเศร้าแบบนั้นนะมีอะไรหรือเปล่า
ก็เบียร์ขอเลิกเราแล้วอะดิ
ฮะ เบียร์ขอเลิกเอง นี่เองก็ออกจากเป็นคนดี แถมยังรักเบียร์จะตาย เขามาขอเลิกเองได้ไงวะ
ก็เพราะแผนที่แกบอกอะดิ
เห็นไหมล่ะ ผู้หญิงสมัยเนี้ยมันไว้ใจเชื่อใจกันไม่ได้ เบียร์เขาไม่ได้รักแกและจริงใจกับแกขนาดนั้นหรอก เขาออกไปจากชีวิตเองมันก็ดีแล้วไม่ใช่เหรอ ผู้หญิงหน้าเงินแบบนั้นน่ะปล่อยเขาไปเถอะ
คือเราก็รู้เว้ยแต่ว่าตอนนี้เราก็รักเบียร์อยู่อะ
เออ ไอ้รักอะเราก็เข้าใจอยู่ จะให้ตัดใจวันเนี้ย วันพรุ่งนี้มันก็คงเป็นไปไม่ได้หรอก แต่เกตลองคิดดูดีๆแล้วกัน ถ้าเบียร์เขารักแกจริงอะเขาจะมาขอบ้าน ขอรถ แถมยังมาขอเงินเดือนสองหมื่นแกอีก
ยังไงก็ขอบคุณนะเว้ยบาวที่ทำให้เราตาสว่างอะแล้วก็ได้เห็นท่าแท้ของเบียร์
ไม่เป็นไรหรอกเพื่อน ยังไงเราก็เพื่อนกัน ผู้หญิงสมัยเนี้ยมีตั้งเยอะแยะถมไป เดี๋ยวสักวันนะแกก็คงเจอคนที่ใช่เองแหละ ไม่ต้องคิดมากหรอก
ได้สิเพื่อนยังไงก็ขอบคุณแกมากนะ
เออไม่เป็นไร ว่าแต่มาเหนื่อยๆแบบเนี้ยกินอะไรมาหรือยังอะ
ยังเลยวะ
ไป เดี๋ยวพาไปภัตตาคารแถวเนี้ยใกล้ๆ เดี๋ยวไปเอากุญแจรถกันนะ
คุณผู้หญิงครับ ผมขอนั่งด้วยได้ไหมครับ
ก็นั่งสิ
อากาศเมืองไทยนี่มันร้อนจังเลยเนาะ
ฉันก็ว่าอย่างนั้นแหละค่ะ ร้อนจริงๆด้วยอ่ะ
คุณผู้หญิงมานั่งอยู่ที่นี่คนเดียว ไม่กลัวแฟนเป็นห่วงเหรอครับ
โอ๊ย ฉันไม่มีแฟนหรอกค่ะ ฉันน่ะโสดสนิท แล้วก็โสดมานานแล้วด้วยค่ะ
จริงเหรอครับ ดีจัง งั้นผมขอจีบคุณได้ไหมครับ แล้วเรามาเป็นแฟนกัน
คุณจะบ้าหรือเปล่า นี่เราเพิ่งเจอกันครั้งแรกเองนะคะ คุณจะมาขอจีบฉัน แล้วก็ขอเป็นแฟนกันแบบนี้เลยเหรอ ฉันก็ไม่ใช่คนใจง่ายซะด้วยสิ
งั้นผมต้องขอโทษทีนะครับ ถ้าเราสองคนไม่ได้คิดเหมือนกัน
เออแต่ว่าไม่เป็นไรหรอกค่ะ ถ้าคุณอยากจะลองคบกับฉันจริงๆ ฉันก็จะลองเปิดใจดูค่ะ
จริงเหรอครับ งั้นเย็นนี้เราไปทานข้าวด้วยกันไหมครับ
ได้สิคะ นี่เติ้ลแต่งตัวแบบเนี้ยจะออกไปไหนอีกแล้วเนี่ย
ผมจะไปไหนมันก็เรื่องของผม แล้วคุณมายุ่งอะไรด้วย
ก็ต้องยุ่งสิ ฉันเนี่ยเป็นเมียแกนะ เงินเดือนออกแต่ละทีไม่เคยเอามาให้ฉันใช้เลยสักบาทเดียว เอาแต่ไปเที่ยวกับเพื่อนอยู่ได้ทุกวัน
คุณน่ะ มันก็เป็นแค่เมีย ไม่ใช่แม่ อย่ามาพูดมากดิ
ก็ยังรู้นี่ว่าเป็นเมีย ฉันถึงต้องพูดยังไงล่ะ ตอนเนี้ยฉันกำลังตั้งท้องลูกแกอยู่นะ
หุบปากไปเลย พูดอยู่ได้ ท้องเองก็เลี้ยงเองไปดิ
เอ้า มาพูดจาหมาๆแบบนี้ได้ยังไงอะ ฉันไม่น่าเสียเวลามาคบกับแกเลย ทำเป็นใส่ทองเส้นใหญ่เส้นโต คิดว่าจะรวยซะอีก ที่ไหนได้ ก็ทองปลอม นี่ถ้าไม่ติดว่าฉันมีลูกอะนะ ฉันเลิกกับแกไปนานแล้ว
แล้วคิดว่าทุกวันเนี้ยฉันอยากอยู่กับแกงั้นเหรอ งั้นเดี๋ยวฉันออกไปจากชีวิตแกเอง
เดี๋ยวก่อนดิ พูดแบบเนี้ยหมายความว่ายังไง
ผู้หญิงหน้าโง่อย่างแกอ่ะก็ทองไม่มีพ่อไปเถอะ ปล่อย
เดี๋ยวก่อนสิ เออจะไปไหนก็ไปเลยไอ้ผู้ชายไอ้ซวยไอ้ชาติหมาไอ้